เราต้องเข้าใจว่า ทหารที่เขาวางกำลังกันเนี่ยมันเผชิญหน้ากัน
ครับ
เขารู้กันอยู่บางครั้งเนี่ยเขาบอกว่า พูดกันก็ยังได้ยินเสียงเห็นไหม
อ๋อคือมันใกล้กันขนาดนั้นเลย
มันใกล้กันขนาดนั้นนะเพราะนั้น คนที่เข้ามาวางก็คือคนที่อยู่ตรงหน้า
อืม
ไม่ต้องเหยียบแค่เจอทุ่นระเบิดเพราะการเจอทุ่นระเบิดเนี่ย ถ้าเราตรวจไม่เจอเราก็ต้องเหยียบถูกไหม
อืม
ขาเราก็ต้องขาดใช่ไหม
ครับ
เพราะนั้นต่อไปนี้ถ้าเผื่อว่าเจอทุ่นระเบิดที่ไหน ที่เป็นทุ่นที่เขาเข้ามาวางใหม่ กำลังเขมรที่อยู่ตรงหน้าตรงนั้น
ครับ
ต้องละลาย
จะต้องถูกอะไร
แต่ว่าสมมตินะฮะสมมติว่าเป็นแบบนี้
ทำลาย
มันคุยได้เมื่อเขายอมรับแล้วว่าเขาเป็นคนทำ
ทีนี้
เขาไม่รับ
ตอนนี้เขาไม่รับไง
ไม่รับ
เขาไม่รับอะก็ PMN นะมันเป็นของเขาอะก็ไปถามสถานทูตรัสเซียเนี่ย นะ ว่าเนี่ยผู้ช่วยทูตที่ไปกันผู้ช่วยทูตทหารเนี่ยก็ถามกันเดี๋ยวว่าเนี่ยของใครคุณส่งมาให้ใครเมื่อไหร่ถามกันเดี๋ยวผมไม่เห็นมีใครถามเลย
ลด number ก็ได้แล้วฟ้องหมด
ไม่เห็นมีใครก็ถามเลย
เหรอฮะมันจะตอบได้เลยว่าใครเป็นคนซื้อล็อตนี้ไปเหรอ
มัน ใช่ไงตรวจสอบได้ไง
เอาแล้วถ้าผมถามตรงๆแล้วทำไมเราไม่ทำอ่ะ
ก็ไม่รู้เนี่ยก็ไปถามมาดิถามกองทัพเลยถามกรมข่าวดิถามผมผมไม่รู้อ่ะฮะ
เอามันฟังดูไม่ยากเลยนะที่มัน
ไม่ยากเลย
จะเอาหลักฐานออกมาแล้วตอนนี้แล้วมันเหมือนกับแค่แบบแกนั่นแหละทำแล้วอีกคนก็
ผม
พอมาเลไปแถลงอีกอย่างหนึ่งแล้วก็ไปแบบทำไมมาเลแถลงแบบนั้นก็ไม่ต้องเถียงที่ก็เอา
ของมันชัดๆอยู่
เอกสารออกมาเลย
มันคือวิทยาศาสตร์คือวันนี้เนี่ย ผมจะตอบคุณอันนิดเดียวนะครับวันนี้คำว่าขอโทษเนี่ยทำไมเราถึงอยากได้ยิน ขอโทษเท่ากับแปลว่าเขายอมรับว่าเขาได้ทำผิดจริงเขาได้สังหารคนไทยจริงเขาได้วางทุ่นระเบิดจริงนี่คือคำว่าขอโทษ
ขอโทษแปลว่าฉันเป็นคนทำฉันจึง
ใช่ใช่
เป็นคนทำ
ต้องมา
ใช่
นะครับ
ขอโทษ
ใช่
ใช่ครับตอนนี้ปัญหาพอหลังจากนั้นแล้วเนี่ยเราก็สามารถเดินหน้าต่อจากคำว่าขอโทษได้เช่นคนของเราตาย14คนผมหมายถึงพลเรือนนะ
อืม
พลเรือนตาย14คนเราถามว่าจะชดใช้กับคนเสียชีวิตของเราอย่างไร
ครับ อืม
ปั๊มน้ำมันเซเว่นอีเลฟเว่นของร้านสะดวกซื้อของคนไทยที่เสียหายจาก BM21 เนี่ยจะชดใช้เขาเท่าไหร่
อืม
นะครับโรงพยาบาลพนมดงรักที่ถูกระเบิด ต้องเสียค่าชดใช้เท่าไหร่ในการก่อสร้างใหม่ นะครับอย่างนี้เป็นต้นนี่คือความสืบเนื่องจากคำว่าขอโทษฉะนั้นเขาถึงไม่ยอมขอโทษเพราะว่าถ้าขอโทษเขามันมีผลลัพธ์ต่อเนื่องมาที่เขาจะต้องจ่าย
อืม
นะครับนี่คือสิ่งที่เกิดขึ้น
ครับ เพราะฉะนั้นเกือบจะเรียกว่าเราไม่น่าจะเห็นเขาขอโทษเราแน่นอน
ไม่น่าจะได้ยิน
ไม่ได้ยิน
ไม่มีทางแน่นอน
ไม่มีทาง
ไม่มีทางได้ยิน
เพราะมันเหมือนกับเขาสารภาพผิดต่อหน้า
ใช่ครับใช่ครับ
ใช่
โดยไม่ต้องขึ้นศาลเลย
ใช่ครับ
ใช่
แม้
ทีนี้เนี่ย เราสามารถที่จะ บีบ นะพยานสองคนเนี่ย พยานที่เข้ามายุ่งอันวากับทำเนี่ย ใช่ไหม
เราจะไปบีบสองคนนี้ได้เหรอ
ได้เลยเราก็บอกว่าเหตุที่มันเกิดทั้งหมดเนี่ย เขมรเนี่ยนะเข้ามาวางไม่งั้นคุณถามได้ว่า AOT AIT ที่เข้ามาเนี่ย
อืม
ก็มีผู้ช่วยทูตของคุณคุณไปถามดูสิ
อืม
ใช่ไหมเขามาดูพื้นที่แล้ว เขาต้องมีข้อมูลว่ามันเป็นของใคร นะแต่ไม่ใช่ว่าคุณจะมาปักปั๊มแล้วมากดดันไทยอย่างเดียวไม่ใช่ เพราะฉะนั้นเราต้องใช้เขายังไง ในเมื่อเขมรเนี่ยมาวางทุ่นระเบิด ให้ไทยขาขาดไป7ขาแล้ว
ครับ
คุณสองคนเนี่ยไปบีบเขมรอย่าให้มาวางนะ ถ้าต่อไปเนี่ยเขมรมาวางอีกไทยจะจัดการเขมรนะ
อืม
นี่ไง
อืม
ใช่ไหมล่ะนี่คือความชอบธรรมที่เราสามารถที่จะสร้างขึ้นมาได้เพื่อป้องกันไม่ให้เราเสียขาที่8
ซึ่งไปใส่ไปอาศัยทางมาเลกับ
อ้าวเขาเป็นพยานไงเขาเป็นพยานแล้วเขาโดดเข้ามาไง
อเมริกา
พี่อ่านถามอย่างนี้ง่ายๆนะ ถาม ทั้งมาเลถามทั้งอเมริกันก็ได้ครับว่าถ้าเกิดทหารคุณขาขาดเพราะทุ่นระเบิด
คุณจะทำไง
คุณจะมีปฏิกิริยาอย่างไรบ้างต่อคนที่มาวางทุ่นระเบิด
ใช่ อืม
ถ้าเป็นทหารของมาเลเหยียบทุ่นระเบิด
อืม
ท่านจะทำยังไง
อันนี้ใครควรเป็นคนถามครับนายกหรือว่า ตำแหน่งไหนในประเทศเราคะเนี่ย
คนไทยช่วยกันถามดังๆนี่แหละครับ
อ๋อเหรอฮะ
แล้วเดี๋ยวอเมริกันจะตอบเอง
งั้นเราควรช่วยกันถามใช่ไหม
ว่า ช่วยกันต้องช่วยกันครับคือวันนี้เนี่ย ผมเข้าใจดีว่าเราไม่ใช่ประเทศใหญ่ที่จะไปสั่งให้มหาอำนาจบอกต้องมาขอโทษเราต้องยืนข้างเรานะ
อืม
ต้องเลือกฝ่ายนะเราคงสั่งเขาไม่ได้นะครับแต่ต้องถาม
ครับ
ให้คนไทยช่วยกันถามเนี่ยครับว่าถ้าเป็นทหารอเมริกันเหยียบทุ่นระเบิด รัฐบาลอเมริกันจะมีปฏิกิริยาอย่างไร
อืม
นะครับถ้าเป็นทหารมาเลเซียถูกเหยียบกับทุ่นระเบิด นายกรัฐมนตรีอันวาท่านจะทำยังไง
อืม
ช่วยตอบผมหน่อย
ครับแต่ณวันนี้ตอนที่เราบอกว่าเราระงับปฏิญญานี้ไปเนี่ย
ครับ
ปฏิกิริยาของทั้งสองประเทศนั้นนะ ที่เป็นพยานนะเขาก็เหมือนกับท่าทีว่าแบบเสียใจจังเลยที่มีการระงับอะไรแบบนี้ทั้งที่จริงเหตุมันก็อยู่ตรงหน้าแล้วเขาก็เห็นอยู่แล้วอะ
อืม คือเราไปเทียบ ให้เท่ากันในปฏิญญานี้
อืม
ทั้งที่ว่า เราเป็นฝ่ายเสียหาย
ครับ
ใช่ไหมเราเป็นโจทก์นะ
อืมอืมอืม
เขมรเป็นจำเลย
อ่าอ่าอ่า
แต่มันกลับมาเป็นเทียบเท่ากัน
อืมทั้งที่เราอะคือคนเสียหาย
ใช่ไหม ใช่ไงขาเราเสีย
เราต้องเรียกร้องได้รุนแรงกว่า
ใช่ใช่ใช่
เพราะว่าเมื่อเราขึ้นโต๊ะเจรจาเรากลายเป็นคู่เจรจาคู่กรณีกัน
ผู้ เจรจา
เมื่อเป็นคู่เจรจาบนโต๊ะวันนั้นมันเท่ากัน
มันเสมอกัน